I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งในรายการ oom jiw gamer นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นกันMinecraft Survival นะฮะก็ คือว่าเซิร์ฟไออันนั้นนะที่ผมเล่นไปอะฟักแฟงแตงโมเชโยโหฮิวอะ คือมันหายไปครับคุณผู้ชม ผมเสียดายไก่กับวัวผมมากเลยอุตส่าห์หาได้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะถือว่า ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ฮะคือผมปิดเครื่องเปิดมาเนี่ยเซิร์ฟมันหายไปนะครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะ ที่ใครที่ติดตามอยู่นะคะแต่ผมว่าก็น่าสมควรที่จะหายแล้วเนี่ยนะเพราะว่า คือที่ผมอัดมาเนี่ยมันไม่มี intro หรือว่า มันเชยมากอะคุณผู้ชม แต่คราวเนี่ยผมจะเอาแบบดีๆนะฮะคือแบบตั้งใจให้คุณผู้ชมได้ แบบใส่ intro ใส่เสียงเพลงใส่อะไรตามที่คุณผู้ชมต้องการเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลยดีกว่าแล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนนี่ก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะผมเปิดพัดลมอยู่ที่บ้านไม่มีแอร์นะฮะ คือว่าถ้าเราใช้แอร์เนี่ยมันจะ ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเรือนกระจกนะฮะ เพราะผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะผมเรียนวิทยาศาสตร์มา โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมขอตัดไม้ก่อนนะฮะ แต่ผมว่าแถวนี้ก็น่าจะดีอยู่นะมีต้นมีดอกไม้ด้วยนะฮะ ก็ ผมก็ว่าดีแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมขอครับโต๊ะครับก่อนนะฮะ 0.13 0.13เนี่ยฮะคือว่ามันจะออกมา เดือน ธันวานะสำหรับใครที่รออยู่นะฮะก็ รอแป๊บเดียวนะฮะรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็จะ ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมมันก็จะมาแล้วอ่ะ นะครับก็ทนรอกันหน่อย แล้วก็ 0.13มาเนี่ยฮะก็คือว่า ของเนี่ยฮะเราสามารถย้ายได้เหมือนใน PC เลยนะฮะ เหมือนใน Minecraft ในคอมเลยนะฮะก็ ถือว่าดีนะเมื่อผมไปดูตัวอย่างมาแล้วสำหรับใครที่ อยากดูหรืออยากอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะคือว่าเขาจะอัพ 0.13 ลงบ่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็มาตัดไม้กันต่อเลยนะฮะ โอเค จึ๊บ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแถวๆนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าไม่แน่คุณจิวก็อาจจะมาเล่นด้วยนะครับ ก็ดูๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าเสียงเบาหรือว่ามีเสียงพัดลมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ และตอนนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกนะฮะไม่รู้ว่าจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะฮะ โอเค เอาอีกเยอะๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเอาหินแล้วนะฮะ เพื่อที่จะ อัปเกรดของนะฮะโอเค แถวนี้น่าจะมีหินนะ อย่าบอกนะว่าเราติดในเกาะ ไม่ใช่หรอกมั้ง โอเคนะครับก็ ทนดูกันหน่อยนะคะตัดไม้ก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อแต่ว่าถ้าเราเกิดมาเราก็ต้องตัดไม้ใช่ไหมฮะ ทุกคนนั่นแหละฮะถ้าเล่น Minecraft ก็ ไม่ drop อะไรให้เลย เดี๋ยวนี้หมูเลยไม่ค่อย drop เนื้อให้เลยนะฮะถึงจะ drop ก็ drop ให้น้อยไม่เหมือนวัวนะฮะ ก็เสียดายจริงๆนะครับ จะบอกว่าเป็นทะเลทราย ก็พอดีแหละ เดี๋ยวครับ เอาเผื่อ เอาไปทำเป็นกระจกบ้านนะฮะ แล้วก็ต้องขออภัยอีกครั้งจริงๆนะฮะที่เซิร์ฟหายไปคือผมได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะ ดีกว่าอันนั้นหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะมี intro แล้วก็เสียงเพลงนะฮะ ถ้าแบบมันไม่เกิดปัญหาอะไรจริงๆแล้วผมก็พยายามไป ร้านโทรศัพท์แล้วนะฮะ แล้วก็บอกเขาไปว่ารูทเครื่องให้หน่อยได้ไหม ปรากฏว่าเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก รูทเครื่องมันคืออะไร ผมก็เลยแบบ ว่าจะให้เขารูทไม่รู้นะ คือผมเคยรูทแล้วไงแต่ว่ามันรูทไม่ได้ฮะ เครื่องนี้นะของผมซัมซุงกาแล็กซี่คอแพลม แพลมแพลม แต่ใน YouTube นะก็มีบอกก็มีเอาให้ดูอยู่นะแต่ ผมหาดูก็ไม่มีอ่ะแบบมันไม่ได้อ่ะผมเคยรู้แล้วอ่ะ คือผมอยากใช้ FCR Pro มากหรือไม่ก็ REC Pro มากนะฮะไม่เจอไก่ แกจะทำอะไรฉันน่ะ จะเอาเนื้อแกไง นี่ไงฮะหิน ว้าว จะลงไปดีไหมฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเอาดินหน่อยแล้วกันนะฮะ ถ้าสร้างบ้านไม่ทันเราก็อาจจะ อยู่ใน ถ้ำก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่อยู่ในดินก่อนนะคะเนี่ยอยู่ใต้ดินก่อนนะฮะ17 อัน น่าจะพอได้นะ21 ตกลงไปตายไหมเนี่ย ลงตรงนี้แล้วกันนะ โอ๊ย อุ้ย เฮ้ยจะ โอเคเราขุดถ่านกันเลยนะฮะถ่าน จำเป็นต่อชีวิตและทรัพย์สินเรา ก็เหมือนกับว่าเรามาเล่นใหม่เลยนะฮะ คือสร้างมาทั้งหมดนั้นคือไม่มีประโยชน์เลยอะ อ้าวมันมืดแล้วนี่หว่าแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราอยู่อย่างนี้ก่อนก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไม่นะ ปั๊บ ปักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะอยู่ในนี้ก่อนแล้วก็ ถ้าปักตรงนี้ไปผมว่าร่วงแน่ๆเลย ก็อยู่ในนี้ไปก่อนนะฮะ จนถึงเช้านะฮะ โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณ 15-16 นาทีนะฮะ ก็ ผมจะทำคลิปไม่เกิน 20 นาทีนะฮะเพราะว่ามัน ยังไงอะเพราะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นอุปสรรคต่อการลงอะนะคะเพราะว่าบ้านผมมีคอมแต่ว่ามันเล่นเน็ตไม่ได้เป็นไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามีคอมแล้วมันเล่นเน็ตได้แล้วผมเข้า YouTube ผมอัดเป็นชั่วโมงเลยนะ โอเคในตอนนี้เราจะขุดหินไปก่อนนะเพื่อที่จะทำ รู้สึกว่าตรงนี้จะเกะกะนะฮะ แต่ผมไม่ชอบเลยนะหินในพวกนี้ โอเคนะคะเราขุดไปอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่เอาอะไรมากนะฮะ เอาหินยังไม่พอเหรอ หินมีแค่6อันเอง โอเคเดี๋ยวเราขุดอีกแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ทำเตาเผา แล้วก็เผาไก่ ลึกอยู่ไหมผมว่าลึกนะไม่ต้องมีถ่าน ไปเอาดีไหม เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ ขอขุดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ9 นาที เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่าตรงนี้โอเคโอเค ขุดไปเลย ขุดเอาถ่านนะฮะ คือตอนนี้ถ่านสำคัญกับเรามากนะครับคุณผู้ชม ปักไว้เลย มี pickaxe จะพังแล้ว อย่าเพิ่งพังนะอย่าเพิ่งพัง ผมว่าอีกอันสองอันผมไม่ได้พังแน่นี่ เอายัง งานไง โอเคเดี๋ยว จิบเฮ้ยเอา ปั๊บ เดี๋ยวเราต้องทนขุดตรงนี้ออกไปนะฮะ ปวดมือตายแน่ อ้าว มืด โอเคตอนนี้เรายังไม่กินขอทำ pickaxe หินก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาถ่านต่อเลย เฮ้ย มีเลเวลตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ช่างมันเราอย่าไปโลภนะฮะถ้าเราโลภเนี่ยคือว่าเราตายแน่นอน อู้ตั้งหลายอัน ช่างมัน โอเค แล้วขุดไปก็พอสมควรนะคะคุณผู้ชมถ้าเสียงอาจจะดังๆหน่อยเบาๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว11 นาทีนะฮะ ผมก็ใช้ Mobizen for Samsung นะฮะก็ ใช้อัดวิดีโอหน้าจอนะฮะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ คือเสียงมันจะมาก่อนภาพบ่อยให้เราไป ใช้ตัดต่อหรืออะไรนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมก็เคยโดนแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเอ้ยเจอเหล็ก ยอด มีอีกไหม โอเคเราขอขุดเหล็กแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยโชคดีโชคดี มีอีกไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย งั้นขอเอาไฟก่อนแล้วกัน มีอีกไหมหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะขุดไปจนกว่ามันจะเช้านะฮะเพื่อที่ มันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าเลยนะฮะโอเค โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่านะครับ วิเลเวลเลเวล มา อันนี้คือผมขุดถ่านนะฮะเลเวลมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปข้างบนกัน ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เย้ ออกมาได้แล้ว โอเคแล้วก็ ทำ เฮ้ยไม่ใช่ ขวานนะฮะ ซอมบี้ซอมบี้เสียงซอมบี้ที่ไหนเสียงซอมบี้ที่ไหน โอเคช่างมันนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจ โอเค เราจะตัดไม้ไปอีกนะฮะแล้วเราจะไปสร้างบ้านกัน ตัดไม้ขาวไปด้วยก็ดีเฮ้ยแกะ ว่าไงเจ้าแกะ โอเคเราได้มาแล้วอันหนึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ ใช้ความรุนแรงฆ่าสัตว์นะฮะ เอาไม้ขาวไปอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะพอแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกัน ไม่เจอแกะอีกแล้ว ขอไปฆ่ามันแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ได้แล้ว เจอถ่านอีกแล้ว เอาอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องออกมาหาบ่อย แค่นี้พอไปสร้างบ้านกันดีกว่า เอาแถวๆไหนดี ตรงนี้มีทุ่งหญ้าสวรรณาคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะฆ่าแกะตรงนั้นแล้วเราจะ สร้างที่นอนเพื่อ save ที่กันนะฮะ อย่าหนีสิจ๊ะ ก็มีวัวเอ้ย มีเนื้อหมู เฮ้ย โชคดีไม่ต้องฆ่าด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแถวๆนี้แล้วกันนะฮะ โอเคมีน้องไก่ด้วยโอเคสร้างบ้านเลย โอเค ใกล้ไปไหม เดี๋ยวผมขอตัวสร้างบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมโครงบ้านแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันนะครับ สวัสดีครับ